เว้ย
ก็ทำอยู่นี่ไง
โอ้โหเฮ้ เล่นเซิร์ฟไม่เหลือเลยนะเนี่ย เอาละเอาเป็นแถวนี้ก็แล้วกันจอดเรือได้
อะไรกันเนี่ยเดินลำบากเป็นบ้าเลย
อย่างที่คิดกลิ่นนี่สุดจะทานทน
บ้าชะมัด
คนพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ทหารธรรมดาสินะ
ก็เป็นเหมือนอย่างพวกเรานี่แหละที่ถูกทหารเดนมาร์กจ้างไปตายแทน
ทหารเดนมาร์กจ้างมาเลย หรือพวกไวกิ้งจะให้ยืมแรงในสงครามนี้ด้วย
ก็ตั้งแต่เปิดศึกเล็กศึกน้อยกับทหารอังกฤษไปทั่วนั่นแหละนะ พวกไวกิ้งก็เป็นได้แค่ตัวหมากชั้นดีในสงคราม มีข่าวลือมาว่าราชาเดนมาร์กจะบุกเข้าอังกฤษเร็วๆนี้เหมือนกัน ถึงจะไม่รู้ว่าอีกกี่ปีแต่ก็คงกำลังเตรียมตัวอยู่นั่นแหละ
หมายความว่าพวกมันไล่เก็บกวาดพวกศัตรูให้หมดอย่างนั้นเหรอก่อนที่ราชาจะมาเยือนชายหาดแห่งนี้
ใช่แล้ว ถ้าเราให้เขายืมแรงนะนะ คงจะพอทำเงินได้อยู่บ้างละ
แมลงวันเยอะเป็นบ้า
ยังดีกว่าหนาวตายนะช่วงนี้ทั้งทีเราต้องเก็บเกี่ยวให้เยอะเข้าไว้
นะ มันก็ไม่ได้แย่ใช่ไหมล่ะ
จริงอยู่ที่ว่าพวกทหารอังกฤษที่มาช่วยขุนนางแถบนี้จะทำให้เราตึงมือ
กองกำลังของข้ามีอยู่หนึ่งร้อยคน ถ้าจะให้พูดตรงๆคนของข้าเยอะกว่าพวกเจ้าซะอีก
เป็นแค่โจรสลัดยังจะทำปากดี
ล่ะอย่าพูดแบบนั้นเลยเราต่างเป็นชาวเดนส์กันทั้งนั้น
อย่าเอาพวกข้าไปรวมกับพวกเจ้า
ฮะ ว่ายังไงนะ
อืม
เอานะเอานะอีกสองสามปีมันถึงจะยกทัพใหญ่มาใช่ไหมล่ะถ้าเป็นแบบนั้นเราก็ชิงลงมือซะก่อนเลยจะดีกว่าหรือเปล่าล่ะ ทางฝั่งของเจ้าก็ไม่ต้องเสียกำลังรบไปด้วย
แล้วเจ้าต้องการอะไร
ทองคำจำนวนเจ็ดปอนด์ทั้งสมบัติและอาหารที่ขุนนางนั้นสะสมเอาไว้ รวมทั้งผู้หญิงด้วยเราขอไปทั้งหมด
เฮ้ย ห้าปอนด์ที่เหลือก็แล้วแต่เจ้าเลย
<laughs> ตกลงตามนั้นเจรจาเรียบร้อยแล้ว
อะไรนะเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
เรื่องงานน่ะตกลงกันได้แล้ว
เยี่ยมงั้นต้องรีบกินให้อิ่มแล้ว
ถ้าเช่นนั้นพรุ่งนี้เช้าข้าจะส่งม้าเร็วมาหาพวกเจ้า พวกข้าจะฝากแผนการรบไว้กับเจ้าอย่าหนีไปก่อนเชียวล่ะเพราะไม่มีทางให้พวกเจ้าหนีแน่ หากเจ้าคิดเล่นตุกติกก็
ตอนนี้พวกเราถูกล้อมไปหมดแล้วสินะ
พวกเจ้าเสียงดังเกินไปแล้ว
ยิงมันยิงมันเลย
พอดีเลยจะได้ออกกำลังหลังอาหาร เล่นมัน
อย่าให้พวกมันรอดไปได้
ยิงเลยยิงมันเข้าไป
เจ้าลองไปสร้างผลงานในสนามรบให้ได้ซะก่อน ไว้ถึงตอนนั้น ข้าจะให้รางวัลเป็นการท้าดวลกับเจ้า
สร้างผลงาน
หนู เจ้าก็เป็นโจรสลัดเหรอ
เออเฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย แค้นก็ไปแค้นสายเลือดเดนส์ในตัวเจ้าเถอะนะ
โทษทีนะเจ้าหนูยังไม่ตายใช่ไหม ในสงครามน่ะคนที่อ่อนแอก็ตายก่อนเพื่อน ซึ่งไม่ต่างอะไรกับเจ้า
เฮ้ย บ้าใช่ไหม เออ เยอะ เอ้ย
ไอ้เด็กเวรเนี่ย ตายซะ
เอ้
ก็ใช้ได้แล้วนี่หว่า
เฮ้ยทอฟิน ช่วยไปสอดแนมให้ทีได้ไหม
ฮะ ทำไมต้องเป็นข้าล่ะ ชิ
ฮะโอ้ย ไอ้หนูแสบแล้วนะแก
จับมันไว้ให้ดีเดี๋ยวข้าจะฟันมันเอง ฮะ เฮ้ย
ตรงนั้นอย่าให้หนีไปได้
จะว่าไปแม่ว่าไม่เห็นมีอะไรดีเลยนะราชาองค์นี้เนี่ย
แม่ก็อย่าพูดเสียงดังไปสิ
ท่านราชาเอ็ดการ์จากสองรุ่นก่อนยังดีกว่านี้ตั้งเยอะแน่เพราะท่านผูกมิตรกับพวกเดนส์ ใครๆก็ต่างพายกย่องนับถือท่านแถมยังเป็นคริสเตียนที่เคร่งครัดด้วย แต่พอเป็นราชาเอลเทลเรดทุกอย่างก็พังหมดเพราะจู่ๆก็สั่งไล่ฆ่าชาวเดนส์อพยพที่อยู่ในอังกฤษจนหมดเลยไงล่ะ แน่นอนว่าฝั่งนั้นเองก็ไม่มีใครชอบหรอก
แม่ก็เรื่องนั้นคงไม่ไปพูดต่อหน้าคนอื่นด้วยหรอกใช่ไหมถ้ามันเกิดไปถึงหูพวกทหารขึ้นมาแล้วก็ เออ ท่านแม่ เดี๋ยวก่อนท่านแม่
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ
เออ อ้าวตื่นแล้วสินะ เรากำลังจะเตรียมข้าวเย็นกันพอดีเลย แผลที่แขนเป็นยังไงบ้าง เสื้อของเจ้าเอาไปซักอยู่พอดี สวมชุดนั้นไปก่อนก็แล้วกันนะ มีดของเจ้าอยู่นี่นะ เสื้อผ้าอาจจะใหญ่เกินตัวไปหน่อย แต่สำหรับเด็กผู้ชายเราก็มีอยู่แค่นี้แหละ เอาละมานั่งสิ กำลังหิวไม่ใช่เหรอ
เออ ฮะ
ท่าทางจะหิวสุดๆไปเลยนะเนี่ย
เยอะ
แล้วเจ้าชื่ออะไรล่ะมาจากที่ไหนงั้นเหรอ ครอบครัวของเจ้าล่ะ
นั่นไงเขาว่าเขาไม่เข้าใจภาษาของเราหรอก เป็นชาวเดนส์หรือเปล่านะ
ลูกอยากจะพูดอะไรกันแน่ เขาจะเป็นใครก็ช่างแต่ถ้าปล่อยเด็กที่กำลังบาดเจ็บทิ้งไว้แล้วก็พระเยซูคงไม่ให้อภัยแม่แน่
แต่ว่านะชาวเดนส์เป็นศัตรูกับอังกฤษไม่ใช่เหรอ ที่พ่อต้องถูกเกณฑ์ไปรบก็เพราะพวกเดนส์นี่แหละมาบุกเรา
ก็แล้วมันยังไงกันล่ะ เรื่องที่พวกผู้ชายเขาทะเลาะกันผู้หญิงกับเด็กไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งด้วยหรอกนะ
ที่ท่านแม่พูดมามันก็ถูกอยู่หรอก อืม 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 เด็กคนนี้มีเหาเต็มไปหมดเลยหยุดเกาเลยนะเดี๋ยวมันลงไปในข้าวหมดแล้ว
นี่ไงเห็นหรือยังสบายหัวขึ้นไหมล่ะ ให้ตายเถอะถึงเป็นเด็กผู้ชายก็อย่าปล่อยตัวแบบนี้สิลูกชายคนเล็กข้าเองก็เกาหัวบ่อยๆแบบนี้เลย พอเขาเกาทีไรข้าก็เลยต้องคอยหวีผมให้เรื่อยๆ แต่เมื่อสองปีก่อนเขาก็ป่วยเป็นไข้หวัดตายไปซะก่อนแล้วล่ะ
คือข้าน่ะไม่เข้าใจภาษาของพวกเจ้าหรอก เพราะข้า ไม่ใช่คนอังกฤษนะสิ เออ
อะไรกันอันที่จริงแล้วเจ้าก็พูดได้นี่นะ
เออ
นี่คุณผู้หญิง
คะไม่อะไรเหรอคะ
เราได้รับรายงานว่ามีผลสอดแนมพวกเดนส์มาแถวนี้เห็นเด็กท่าทางน่าสงสัยผ่านมาบ้างไหม
เด็กเหรอมีโจรสลัดที่เป็นเด็กเหรอคะ
เป็นเด็กก็จริงแต่อย่าประมาทมันเป็นเด็กที่อันตรายที่ฆ่าทหารองครักษ์ไปสองคนแล้วมันมีรอยแผลจากธนูที่แขนซ้าย คุณผู้หญิงนี่คือลูกของเจ้าจริงๆเหรอ
ถูกต้องใช่แล้วค่ะคนเล็กชื่อจอห์นทำไมเหรอคะ
รูปร่างส่วนสูงเหมือนเจ้าเด็กคนนั้นเปียบเลยถ้าเห็นก็รีบแจ้งซะละ
แม่รู้หรือเปล่าว่าทำอะไรลงไป เด็กคนนั้นเป็นโจรสลัดนะ ฆ่าคนไปตั้งสองคนแล้วด้วยเป็นแค่เด็กแท้ๆทำไมถึงยังช่วยเขาอยู่อีกล่ะ
เด็กที่ต้องไปเป็นโจรสลัดเนี่ยไม่ปกติหรอกนะ เขาต้องไปเจออะไรมาแน่ๆ
ถึงเขาจะเจออะไรมาแล้วมันยังไงล่ะเราไม่ได้คุยเรื่องนั้นกันอยู่นะ เด็กคนนั้นน่ะเอามาแทนที่จอนไม่ได้หรอก เอาเถอะหนูจะไปบอกทหารเองเออ
รีบ รีบหนีไป
เอ๊ะ
เดี๋ยวก่อนสิ จอน
สัญญาณเจ้าทอฟินเหรอ
น่าจะมาได้แล้วนะ
เจอแล้ว ตรงนั้นไง
ไฟไหม้
ไฟไหม้กระท่อมชายฝั่ง
เอาผู้ชายทุกคนมาช่วยกันหน่อยเร็ว
เอาถังน้ำมาเร็วถังน้ำ
ด่าไว้แล้วเชียว มันหลอกกันได้นะไอ้หนู
เฮ้ยโหดเกินไปแล้ว
โหดร้ายที่สุด
หน่อยนะ
อะไรนะเด็กคนนั้น
มันฆ่าพวกทหารไปแล้วล่ะ
ทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ล่ะข้าบอกให้หนีไปไม่ใช่หรือไงอุตส่าห์พูดภาษาเจ้าแล้วนะ ตอนนี้ยังทันรีบหนีเข้าไปในป่าเรารีบหนีไปให้ไกลจากทะเลถ้าไม่รีบหนีเดี๋ยวพวกมันจะมา
เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่จริงอ่ะ
หนีกันเร็ว
ต้องดับไฟแล้ว ไป ตามไปตามไป
ไวกิ้งมาแล้ว
เจ้าน่ะทำได้ดีมากเลยนะทอฟิน ถ้าทางหมู่บ้านนี้จะรวยกว่าที่เราคิดเอาไว้ เฮ้ยอย่ามัวทะเลถลายอยู่ รีบจัดการให้เสร็จก่อนที่พวกทหารจะตามมา